สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะแอปเปิลค่ะ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
เจอกับเราค่ะวันนี้คุยข่าวบันเทิงตรงกับวันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคมแล้วนะคะ เริ่มต้นคุยข่าวบันเทิงแรกค่ะ ด้วยภาพบรรยากาศงานนมโฟโมสค่ะ เขาขอเปิดตัวโฟโมสใหม่ล่าสุดโฟโมสโอเมก้า 369 สูตรใหม่ที่มีวิตามินดีสูงและธาตุเหล็กสูงค่ะ กับโครงการค่ะดีเหล็กเด็กต้องได้ให้เพียงพอค่ะ โดยงานนี้ค่ะได้รับเกียรติจากสองคุณแม่คนดังคนสวยนะคะ ก็คือสาวพอลล่าเทเลอร์ที่ควงคู่มากับน้องไลลานะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสาวคุณแม่เก่งนั่นคือพี่เยนหลีของเราที่มากับลูกชายสุดหล่อน้องวินค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะทั้งสองคนนะคะก็มาร่วมกันเปิดประสบการณ์พูดคุยนะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงดูดูแลลูกน้อยอย่างไรให้เติบโตและแข็งแรงแบบนี้ด้วยค่ะ มีโอกาสได้เจอตัวพี่เยนหลีค่ะ แน่นอนค่ะ ต้องอัปเดตสักนิดนึงนะ เห็นบอกว่านะคะน้องวินเนี่ยเพิ่งจะหายป่วยนะก็เลยอยากรู้ว่าน้องวินเป็นอะไรนะคะ แล้วอาการเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ ส่วนเรื่องของงานติดต่อโฆษณาอยากจะรู้ว่าตอนนี้น้องวินเนี่ยมีงานติดต่อโฆษณาเข้ามาเยอะมากน้อยแค่ไหนคะ แล้วส่วนตัวพี่เยนหลีเนี่ยจะมีโอกาสหวนกลับมาสู่วงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งไหมน้องวินเนี่ยเห็นบอกว่าล่าสุดเหมือนกันไปเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ
ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างเล่าให้เราฟังสักนิดหนึ่งและสุดท้ายพี่เยนหลีพร้อมที่จะมีลูกคนที่สองแล้วหรือยังเดี๋ยวเราไปฟังเธอตอบค่ะ
ก็จริง ๆ แล้วตั้งนานแล้วอะค่ะป่วย5
ค่ะ
วัน เป็นไข้5
อ่า
วัน
ค่ะ
ตกใจเหมือนกันเพราะธรรมดาก็จะเป็นแค่ครั้งแบบวันสองวันอะไรอย่างเนี้ย แต่เขาไม่ค่อยป่วยอะค่ะ
ค่ะ
ป่วยครั้งหนึ่งก็ป่วยหนักเลย
อ่าฮะ
5 วัน
ก็เลยวันนี้ดูเลยดูจ่อยๆไปนิดนึงเนาะ
ฮะจริง ๆ ไม่หรอกเก๊กอะ <laughs> เดี๋ยวก็ยิ้มเดี๋ยวเจอน้องไลล่านี่ยิ้มแน่เลยค่ะ ชอบสาวๆอะค่ะ ตอนนี้คนเยอะเขาก็เลยตื่นเต้น เห็นไหมเริ่มละเริ่มละเริ่มเริ่ม
แล้วตอนช่วงนี้พาน้องออกงานบ่อยไหมคะพี่เยลี
ก็ไม่ค่อยอะค่ะ <laughs> พยายามพยายามอยู่พยายามอยู่ค่ะ
เริ่มมีโฆษณาติดต่อเข้ามามากขึ้นไหมหลังจากชิมิลัก
ก็มีอะค่ะ แต่ก็ยัง เขายังไม่ค่อยคุยอะค่ะ ก็เลยยากนิดนึงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนให้น้องคุยเก่ง ก็จะได้เดี๋ยวเล่นนะคะ
แล้วพี่เยลีคะตอนนี้น้องเริ่มโตแล้วเริ่มที่จะกลับเข้ามาสู่งานในวงการยัง
ยากนะ อายุมากแล้ว
ไหมคิดถึงไหมพี่
<laughs> ก็คิดถึงบ้างแต่ชอบเลี้ยงลูกอะค่ะ สนุกดี ท้าทายมาก
ตอนนี้น้องได้ ยังไงบ้างคะน้องวิน
ยังไม่3อะค่ะเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนก็3แล้วอะค่ะ
พัฒนาการเป็นไงบ้างตอนนี้น้อง
ก็โอเคกำลังรอให้คุยอยู่อะค่ะ ยังอายยังไม่
พี่อาย
ขี้อายยังไม่ค่อยคุยกับพ่อแม่เท่าไหร่หรอก
ค่ะน้องไปโรงเรียนแล้ว
ไปโรงเรียนแล้วชอบไปโรงเรียนโอ้ชอบมากมีแบบว่าหอมแก้มแม่ bye bye ไปแล้วไปหาเพื่อนๆชอบเพื่อน
ไปแล้ว กลับมามีมาเล่าอะไรให้ฟังบ้างไหมคะ
ๆไม่เขาไม่ค่อยคุยอะค่ะ
ค่ะ
ชอบร้องเพลง แล้วชอบให้แม่อุ้มอะค่ะหนักมากเลย18 กิโลแล้วอะ
ห่วงลูกชายไหมคะพี่อลี
ห่วงไหม ก็น่ามีบ้างนะก็ต้องมีอยู่แล้วอะ
น้องวินบ่นอยากมีน้องไหมคะพี่
โชคดียังไม่คุยอะค่ะยังไม่บ่น ถ้าบ่นแล้วก็คง สายแล้วอะค่ะคง ท้องไม่ได้แล้วอะค่ะ
แค่นี้ก็พอแล้ว
ใช่คนหนึ่งก็พอแล้วโอ๊ะ
อะไรหล่น นางมาเต้น เอาเหรอ เอ้าไม่รู้
ก็อย่างที่พี่เยลลีเธอบอกนะคะว่าน้องวินเนี่ยนะคะก็ป่วยจริงๆค่ะแต่ว่าตอนนี้หายป่วยดีแล้วนะคะแต่ก่อนเนี่ยปกติน้องวินเนี่ยเวลาป่วยเนี่ยจะใช้เวลาแค่
ค่ะ
2-3 วัน แต่ครั้งนี้เป็นที 5 วันก็เป็นหนักกว่า
โอ้
ทุกทีนะคะเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกนะคะก็เป็นธรรมดาผู้ใหญ่เรายังเป็นเลยเนาะ
อือฮึ ค่ะ ใช
นะคะเขาบอกว่าเรื่องของการติดต่อโฆษณาเขาบอกว่าก็มีติดต่อเข้ามาบ้างค่ะแต่รอให้น้องเนี่ยคุยเก่งกว่านี้ก่อนเพราะตอนนี้น้องไม่ค่อยพูด
่ อือฮึ
นะได้แต่ยิ้มหน้าหล่ออย่างเดียวนะคะถามว่าพี่หลีอยากจะกลับเข้าสู่วงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งไหมนะคะพี่บอกว่าก็มีคิดอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าอายุมากแล้วตอนนี้นะคะก็นอกจากจะดูงานที่บริษัทกับพี่วิลลี่แล้วเนี่ยนะคะอีกหนึ่งอย่างก็คือการดูแลลูกชายนะคะก็อยากจะมีเวลาตรงนี้ให้กับครอบครัวก่อนส่วนเรื่องงานในวงการเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะน้องวินไปโรงเรียนแล้วนะคะบอกว่าก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะแล้วก็คุณครูทุกท่านเลยนะคะที่ใช้ความอดทนกับน้องวินนะคะเพราะว่าน้องวินเนี่ยไม่ค่อยพูดนะคะแต่ก็เวลากลับมาบ้านเนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังว่าที่โรงเรียนเนี่ยเป็นอย่างไรอะไรยังไงบ้างค่ะส่วนเรื่องของการมีลูกคนที่สองพี่หลีบอกว่าพอแล้วค่ะมีน้องวินคนเดียวพออันนี้คุยกับพี่วิลลี่แต่แรกแล้วว่าจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นแค่คนเดียวเกินคุ้มแล้วหล่อมาก
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ ใช่แล้วหล่อมากโอ้โหเห็นแล้วแบบอื้อหื
ใช่ <laughs> อินนะ
อ <laughs> ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวเปิดศูนย์รวมไฟตกแต่งแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ใหม่นะคะบนถนนรัชดาที่อาคาร
<laughs> มั่นไปก่อนได้ไหม ค่ะ
Lighting Center บุญถาวรสาขารัชดานั่นเองค่ะซึ่งงานนี้นะคะเราก็ได้คู่รักคู่หวานอีกหนึ่งคู่อย่างพี่เจี๊ยบพิจิตราแล้วก็พี่บอยพีซเมเกอร์เนี่ยควงกันเลือกชมโคมไฟแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ค่ะเพื่อเปิดฉลองโซนใหม่ของบุญถาวรนั่นเองสำหรับ Lighting Center นะคะเป็นศูนย์รวมไฟตกแต่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยพร้อมสับด้วยสินค้าไฟตกแต่งคุณภาพทั้งจากในประเทศแล้วก็ต่างประเทศหลากหลายรูปแบบนั่นเองค่ะซึ่งงานนี้นะคะทั้งพี่เจี๊ยบแล้วก็พี่บอยเนี่ยก็จะมาพูดคุยถึง เรียกได้ว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยโคมไฟด้วยแล้วก็เพื่อที่จะตกแต่งบ้านเนี่ยว่าชื่นชอบแบบไหนสไตล์แบบไหนนั่นเองค่ะเจอตัวทั้งคู่ค่ะอัปเดตถึงเรื่องแต่งงานกันสักนิดนึงว่าคบหาดูใจกันมานานแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยได้ฤกษ์แต่งงานหรือยังรวมไปถึงถ้าสมมติว่าได้ฤกษ์จริงๆแล้วเนี่ยจะมี
อืม ค่ะ
plan แต่งทันปีนี้หรือเปล่าพอแต่งแล้วเนี่ยมีน้องเลยไหมคะแล้วก็รวมไปถึงผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีเร่งรัดอะไรบ้างไหมอัปเดตนิดนึงค่ะพี่บอยเพิ่งผ่าตัดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทมาตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างหมอบอกว่าจะกลับมาหายเป็นปกติไหมรวมไปถึงส่งผลกระทบอะไรในเรื่องงานบ้างหรือเปล่าไปฟังค่ะ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้บ้านพี่บอยเรื่องตกแต่ง
สักน่าจะไป70%แล้วเนาะ
แสดงว่างานแต่งก็ใกล้ขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
มีไปหาลงหาฤกษ์กันบ้างหรือยัง
เอ่อคงจะเป็นเรื่องของความสะดวกมากกว่าคงไม่ได้ดูฤกษ์เป็นวันหรืออะไรเพราะเราไม่ได้เชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วก็คือ เคลียร์ธุระจบบ้านเสร็จหรือว่าช่วงที่งานไม่เยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นในช่วงเวลาที่ แขกของเราจะว่างมาอะไรก็คงจะจัดช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องดูปฏิทินในปีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เจี๊ยบเองนะคะอยากได้เป็นธีมไหนยังไงบ้าง
ธีมเนี่ยยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะยังไม่ถึงตอนนั้นเลยแต่ว่า คุยกันไว้ว่าน่าจะเป็นแบบ ปีหน้าปลายๆนิดนึงอะค่ะ
จะทันปีนี้ไหมคะสำหรับงานวิวาห์
ไม่น่าทันค่ะ
น่าผม plan เอาไว้น่าจะเป็นปีหน้าครับเป็นปีหน้า
ปีกลาง
ยังดูอยู่แต่คิดว่าคงไม่ใช่ครึ่งปีแรกแน่เลยน่าจะอาจจะเป็นครึ่งปีหลังแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นช่วงเดือนไหนเดี๋ยวจะรีบแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะครับ
หลังจากแต่งแล้วจะมี plan อะไรไว้เรียบร้อยเลยไหมคะหรือว่า เพราะว่าเหมือนแบบหลายคนก็ค่อนข้างกังวลว่าแบบว่าถ้าแบบนานกว่านี้อาจจะแบบมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนี้วิทยาการแพทย์เก่งแล้ว <laughs> ยังไม่ทราบเลยค่ะแต่ว่าเบื้องต้นคุยกันไว้เนี่ยไม่มีค่ะ
อืม
ไม่มีแต่ว่ากระแสของทั้งสองบ้านเนี่ย
อืม
เหมือนไม่ยอม
อยากให้มี
ทั้งแม่ผมทั้งแม่เจี๊ยบก็อยากมีลูก
อืม
อยากมีหลาน
อืม
อยากจะให้เรามีลูกแล้วก็ กระแสของคนรอบๆตัวเราเพื่อนๆเราที่เขามีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยต้องมีสิต้องมีต้องมีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถึงจะสมบูรณ์นะอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าผู้ใหญ่ก็เร่งตลอดเวลา
อะไร ก็ตอนนี้ก็คิดว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วอะครับว่าจะต้องเร่งแล้วเพราะว่า ถ้าไม่รีบ มีตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นเรื่องของอายุด้วยเรื่องของสุขภาพความแข็งแรงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับก็วันนี้เป็นวันที่ออกมาจากโรงพยาบาลวันที่3ครับออกมาจากโรงพยาบาลวันที่3ก็ใส่ตัวรัดอยู่ครับตอนนี้คือถ้าถอดก็เต้นมูแรงรุดได้เลยเพราะว่าแน่นมากตอนนี้
ยังไม่ถึงอาทิตย์เลย คือเป็น
คุณหมอว่าไงบ้างคะต้องระวังอะไรอีก ออกมา3
ก็พยายามอย่าก้ม
อืม
ไม่กระเทือน
คือที่ใส่เครื่องช่วยรัดนี่ก็คือเหมือนกับ บังคับให้หลังเราตรงใช่ครับให้เราอยู่หลังตรงแล้วก็
อ่าฮะ
กิจกรรมที่มันเป็นเรื่องของการกระเทือนเนี่ยให้ลด
อืม
ห้ามก้ม
คือยังไม่ได้ใช่ไหม
คือจริงๆแล้วเอาออกก็ได้คือตอนนอนก็คือเอาออกแต่ว่าที่เรารัดเอาไว้เพื่อบังคับสรีระเราในการใช้ชีวิตประจำวันเพราะว่าเราจะเวลาเรานั่งเราก็จะเผลองอหลังพองอหลังปุ๊บแผลที่ผ่ามามันก็ ยังไม่สมานอะไรเงี้ย
คุณหมอบอกว่าเมื่อไหร่จะถึงกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม
แล้วแต่คนครับ
อือหือ
แล้วแต่ชีวิตประจำวันด้วยแล้วแต่การใช้ชีวิตของเราด้วยก็มี3 เดือน6 เดือนปีนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้มันส่งผลกับงานเราอยู่ไหมคะ
ก็ถ้าเป็นงานเพลง
ก็กระโดดโลดเต้น
ในสตูเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่างานคอนเสิร์ต ก็อาจจะกระโดดมากไม่ได้แต่อย่าบอกเขาเยอะเดี๋ยวเขาไม่จ้างเรา
อย่างก่อนหน้านี้ cancel งานไปเยอะไหมคะ
เดือนนี้ก็มีบ้างครับมีบ้างเพราะว่าพอตัดสินใจปุ๊บก็ต้องยอมที่จะไม่รับงานไป
สุขภาพไว้ก่อน
ใช่ครับก็เนี่ยครับมางานแบบนี้
อืม
ก็คุณหมอก็บอกว่าเคสที่ผ่านๆมานะครับ ผ่าไปแล้วก็ไม่เคยมีใครที่จะต้องกลับไปแก้อะไรแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่กับ การใช้ชีวิตใช้ร่างกายของเราด้วยว่าเราใช้ร่างกายแบบไหนด้วย
อือหือคุณหมอเรียกคุณหมอเรียกนัดอีกทีเมื่อไหร่
บาง จริงๆแล้ววันเสาร์นี้เนาะกลับไปดูแผลผ่าตัดครับ ดูแลยังไงบ้างฮะ
ก็ดูแลเขาตั้งแต่แรกๆอย่าเรียกว่าดูแลเลยค่ะก็บอกเขาว่าเออควรเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเจ๊จะเป็นคนที่แบบชอบต่อสายตรงหาคุณหมอคุณหมอคะทำอย่างนี้ได้หรือเปล่าคะ เขาทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาจะเข้มงวดเรื่องแบบ ห้ามกินโน่นห้ามกินนี่ห้ามนั่งแบบท่านี้ห้ามเดินท่านี้อย่าก้มอย่าอะไรอย่างเงี้ยจะ
แล้วพี่บอยเชื่อฟัง
เชื่อ
นานปะมีแบบ ค่ะก็อย่างที่ทั้งคู่เขาบอกนะคะเลิกแต่งงานเนี่ยถ้าเป็นตอนนี้เนี่ยความสะดวกเนี่ยยังไม่มีแน่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในเรื่องของการเคลียร์ธุรกิจแล้วก็เรื่องบ้านก่อนเรียกได้ว่าถ้าจะแต่งจริงๆนะคะต้องรอดูเรื่องธุรกิจให้เสร็จบ้านให้เสร็จแล้วก็ความสะดวกด้วยนั่นเองค่ะรับรองว่ามีเมื่อไหร่เนี่ยบอกแน่นอนค่ะถามว่าจะทันปีนี้ไหมสำหรับ
ค่ะ อืม
plan วิวาห์เขาบอกว่าไม่น่าจะทันแน่นอนแต่พี่บอยของเราบอกเลยนะคะว่า plan ไว้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นปีหน้าแต่ว่าจะเป็น